นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงทีมต้นเกมที่คนเซฟนอกเขานิยมเล่นกันนะครับ ก็คือทีมสีฟ้านี่เองครับ เดี๋ยวหมีจะพูดถึงแต่ละตัวแล้วก็วิธีการหาด้วยนะ ตัวแรกเรามาเริ่มที่ ตัวแรกชื่อมานะครับ มาคือแทงที่ดีที่สุดในเกมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถใช้โซก็ได้ที่เป็นระดับ SR ในการแทน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สู้มาไม่ได้อยู่ดีนะครับ ต่อไปตัวที่ 2 คือโลตัสนะครับ โลตัสเป็นตัวที่ debuff ดีที่สุด ลดความเร็วกับความเสียหายที่ได้รับค่อนข้างดีมาก คือถ้าเกิดเรามี 2 ตัวเนี้ย เราลงดันเกียร์ผ่านง่ายมากครับ ต่อไปตัวที่ 3 คือชามี่ ชามี่เนี่ยไว้ heal แล้วก็รีมูฟ buff จำเป็นครับในดันนะ ต่อไปอันที่ 4 ก็ตัวที่ 4 คือยามิสีฟ้านะครับ damage แรงครับ แล้วก็ debuff โกง ก็เปิดได้ที่ตู้ธรรมดานะ ยามิสีฟ้านะครับอ่ะ วิธีรีคือหมีทำคลิปที่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้มันยังเข้าเกมไม่ได้หมีก็เลยไม่สามารถทำได้แต่คือถามคน JP เขาก็รีกันแบบเนี้ย ก็คือเริ่มมาเนี่ยเพื่อนๆจบด่าน 15 เสร็จแล้วเนี่ยใส่โค้ดครับกรอกโค้ดที่สมัครไว้ ลงทะเบียนไว้มันจะได้ 30 roll ให้เพื่อนๆ reroll เนี่ยพยายามเอาตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ก็อย่างที่หมีบอกครับก็คือ ในส่วนโลตัสนะกับพี่มานะครับพยายามเอา 2 ตัวนี้ให้ได้ แต่ถ้าเกิดมันรีแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ ไปรับเอาก็ได้ครับหลังจากจบ 15 รี30 roll เสร็จแล้วเนี่ยถ้าได้ 2 ตัวแรกหรือว่าอาจจะโชคดีได้ยามีฟ้าหรือว่ายามีแดงก็เล่นสบายเลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็เล่นต่อก็ได้ครับไปถึง 17 มันจะให้เรา reroll ในเกม 20 roll ก็เปิดไป เปิด roll ไปอีก 20 roll ก็อาจจะโชคดีได้นะครับประมาณนี้นะ แต่คือตัวที่ 3 ชามี่มันหาง่ายมันตัวธรรมดาทั่วไปแต่ไอตัวปัญหาจริงหมีว่าตัว 1 กับตัว 2 แต่จริงๆมันแค่ตัวธรรมดาแหละแต่มันก็ออกยากอยู่นะ ก็สรุปง่ายๆหาตัวที่ 1 ที่ 2 ก็คือ โลตัสกลับมาแล้วก็ยามีฟ้าแค่นั้นครับ อ่ะทำไมเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาเล่นคอนเทนต์ตัวสีฟ้าก่อนใช่ไหมเหตุผลเพราะว่าเขาจะนิยมเนี่ยไปฟาร์มดันครับ ดันเกียร์ดากูนเนี่ยเอ้ย dungeon เนี่ยที่ดันแดงทีเนี้ยถ้าเราทำทีมสีฟ้ามันก็ชนะทางถูกไหมครับ คือเดี๋ยวมีขอพูดก่อนว่าเกียร์ระดับ LR UR ดียังไงใช่ไหมครับ คือตอนแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่มี LR UR ใส่เนี่ย HP ตอนแรกตัวละครมันจะน้อยมาก ทีนี้มันจะโดนตีไม่กี่ทีตาย แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอยากเล่นเกมนี้ง่ายเนี่ยก็คือเราทำทีมสีฟ้าก่อนแล้วก็ไปฟาร์มเกียร์ครับ ถ้าสมมุติเนี่ยการฟาร์มเกียร์มันจะมีทั้งหมด 15 ชั้น เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อน เราต้องทำทีมเน้นฟาร์มอุปกรณ์ก่อน เพราะว่าถ้าเราได้เกียร์ดีมามันก็เล่นง่ายทันทีถูกไหมครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ดันที่คนนิยมลงคือดันสีแดงอย่างที่หมีบอกเขาก็เลยนิยมทำทีมสีฟ้าก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยเขาก็ใช้ทีมนี้แหละครับผ่านไปถึงดัน 12เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงเกียร์ dungeon ให้ฟังก่อนละกัน ด่านที่ 10 เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลยที่ต้องผ่านไปได้ เพราะว่าเราจะสามารถฟาร์มโกเกียร์ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราฟาร์มโกเกียร์มันจะเล่นง่ายเลย ช่วงตอนแรกมันยังไม่ถึงโกเกียร์มันเลยเล่นค่อนข้างยากนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นคลาส healer นะครับ แล้วก็คลาส defender เดี๋ยวหมีจะลงเซตต่างๆของแต่ละคลาสให้ดูด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถดูตัวละครเลยเห็นไหม อันนี้จะมีบอกแบบตัวละคร S บวกกับ S แบบละเอียดเลย เพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่หมีบอกเดี๋ยวขอเข้าเรื่องต่อ สมมุติเราฟาร์มไปถึงดันที่ 10 แล้วใช่ไหมครับ มันจะฟาร์มโกเกียได้ จะทำให้เราเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราจะหา UR เนี่ยกับ LR ใช่ไหม เราก็ต้องฟาร์มไปถึง ดัน 12 ครับ ส่วนใหญ่เขาจะหยุดฟาร์ม ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นเนี่ยให้ไปถึงคือดัน 12 ก่อน เพราะว่าดัน 12 เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์ LR ครับ นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนใหญ่เขาก็จะฟาร์มประมาณ 12 13 แต่ว่า 14 15 ค่อนข้างยากนะ ก็รอทำ LR ใส่ครบทีมก่อน แล้วก็ค่อยๆไปฟาร์ม 14 15 แค่นี้ครับ จบเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปเน้นตัวละครเทพใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีของ UR LR ใส่มันก็ไม่เก่งนะเกมนี้ เกมนี้มันก็อยู่ที่ของใส่เซตด้วย ถ้าใครใส่ LR ครบทั้งตัวทั้งเซตก่อน แค่นี้ครับ เล่นมันก็เล่นผ่านแบบง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูคลาสอื่นด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบยังสงสัยอยู่ เอ้ย มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปเป็นส่วนในคลาส Attacker นะครับ แล้วก็คลาส Defender เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ของตามนี้ได้เลยเห็นไหมจะมีเซตบอกอยู่แล้วครับ 2 ชิ้น Attack M Attack อย่างเงี้ยมีตัวละครที่ใส่ครบเลย Asta ยามิ แจ็คอย่างเงี้ยเนี่ยหมดเลยทุกตัวละคร แต่ว่าไอตัวที่5ยังไม่มานะครับจักรพรรดิเวทมนต์นะจูเลียสยังไม่เข้านะครับ ต้องรอ SS2 นะ ต่อไปในส่วนข้างขวานะครับคลาส Debuffer ครับ Supporter โอ้โห ตัวมันเล็กมากเลยก็จะมีในส่วนชาร์ลอต ชาร์ลอตส่วนใหญ่เป็นตัวแจกนะ ของเซฟนอกแจก แต่เซฟโกบอลนี่หมีไม่รู้เหมือนกัน ก็ใส่ของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการแนะนำการใส่เซต mix ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังงงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ คือเซฟโนส่วนใหญ่เขาก็ทำทีมสีฟ้าก่อน เขาจะไม่ทำทีมสีอื่นก่อน เพราะว่ามันเน้นฟาร์มอุปกรณ์ อย่างที่หมีบอก ให้เพื่อนๆตะเกียกตะกายไปถึง ชั้น 10 ก่อน เพราะว่าเราจะฟาร์มโกเกียถูกไหม หลังจากนั้นเนี่ยกระดึ๊บไปอีก2ชั้น ไปถึงชั้น 12 ก็จะสามารถสร้างอุปกรณ์ LR ได้แค่นี้จบเลย ใส่ครบทุกตัว เล่นง่าย ที่หมีถามมาเขาบอกหมีแบบเนี้ยนะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ที่แบบกับผมยังเล่นไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่หมีบอกทำทีมสีฟ้าหาตัวที่หมีบอกเลยครับรับประกันเพื่อนๆจะฟาร์มดันแบบ easy เลย ในช่วงแรกๆไปได้ถึงดัน 10 ก็สบายแล้วทำโกเกียใส่ทั้งทีมอ่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยไปทำ ไปสร้าง LR ใส่ ด่าน 12 นะครับ ใส่ครบทุกทีมก็เก่งแล้ว ต่อไปคือวิธีการใส่โบนัสเซต3แบบนะครับ ก็ตามตัวเลยเห็นไหมมีมิโมซ่ามีแอสตาแล้วก็มียามีนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ตามได้นะ คือหมีจะบอกว่าการใส่เซตอุปกรณ์เกมนี้มันมีผลกับตัวละครมากนะ ใช้คำว่ามากเลยดีกว่า เก่งไม่เก่งก็อยู่ที่เนี่ยแหละครับสำหรับเกมนี้นะ ก็อย่างที่หมีบอกเพื่อนๆไปฟาร์มเนี่ย อย่างที่บอกครับ ต้องไปโกเกียได้ก็คือดัน 10 เสร็จแล้วก็ไปถึง 12 ได้ LR พอ LR ใส่ครบ 3 ตัวจบเลย เกมนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะ แล้วก็ tier เนี่ยบางทีมันเน้นอุปกรณ์ด้วย อย่างเช่นบางตัวที่ไปติด S บวกเนี่ย บางตัวเนี่ยมันเน้นอุปกรณ์นะ ถ้าเกิดแรกๆอ่ะเพื่อนๆได้ตัวมามันจะไม่เก่งเลย มันต้องใส่ของครบก่อน แล้วนั่นแหละครับมันคือการดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมา 100% ด้วยนะ เพราะฉะนั้นระบบเกียร์ สำคัญมากแน่นอนนะครับ หมีไม่มีอะไรนะครับ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน เพราะหมีก็รู้ว่ามีคนมาเล่นใหม่เนี่ยเยอะ คนที่ไม่เคยเล่นนะเยอะอยู่แล้ว แล้วเขาก็งงจะไปทำทีมไหน เพราะว่าเกมนี้มันก็โอ้โหมี3หลาย type ให้เล่นถูกไหม บางทีเราไปปั้นอีกทีมนึง อ้าวเฮ้ยเขาเน้นฟาร์มเกียร์นี่หว่า แล้วเจอกันนะครับผม จักรพรรดิเวทมนต์